เนื้อเขาเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่สวนตาทายาเออำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ต้นไม้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นต้นถั่วไอศครีมครับ ซึ่งต้นถั่วไอศครีมถือว่าเป็นผลไม้แปลก หนึ่งในสิบของโลก มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกากลางนะครับ ต้นถั่วไอศครีมที่ผมปลูกไว้ จะปลูกไว้สองต้นครับ เป็นต้นเพศผู้ กับต้นเพศเมีย ต้นที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นต้นเพศผู้นะครับ ซึ่งต้นเพศผู้เนี่ยใบของเขาก็จะชูขึ้นฟ้าครับ ส่วนต้นเพศเมีย ใบของเขาจะลู่ลงมากับพื้นเลยนะครับ จะลู่ลงมาจนถึงเกือบพื้นดินเลยครับ ปกติที่ผ่านมา ต้นถั่วไอศครีม จะติดฝักเฉพาะต้นเพศเมียนะครับ นี่ครับ เป็นฝักของถั่วไอศครีมต้นเพศเมีย ซึ่งฝักของต้นถั่วไอศครีมเพศเมียเนี่ย ฝักก็จะยาวครับ ยาวเป็นเมตรเลยนะครับ แต่ในปีนี้มีสิ่งที่ผมต้องแปลกใจครับ เพราะต้นถั่วไอศครีม ต้นตัวผู้ ซึ่งปกติแล้วเขาจะไม่เคยติดฝักเลยนะฮะ ปีนี้เขาติดฝักครับ แต่ฝักเขาก็จะก็จะสั้นๆนะฮะ นี่แหละครับเป็นฝักถั่วไอศครีม ต้นเพศผู้ ซึ่งติดฝักในปีแรก วันนี้ผมก็จะถือโอกาส เด็ดฝักถั่วไอศครีมต้นตัวผู้ฝักนี้เลยนะครับ ดูจากร่องรอยแล้ว เริ่มมีแมลงมากัดแล้วครับ ผมต้องตัดก่อนที่จะมีแมลงมากัดนะครับ ตัดเลยครับ ได้มาแล้วครับ ฝักถั่วไอศครีมต้นตัวผู้ ผมจะมาเทียบความยาวของถั่วไอศครีมต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียกันนะครับ ที่ถืออยู่นี้เป็นฝักถั่วต้นตัวเมีย เขายาวเป็นเมตรเลยนะครับ ส่วนฝักถั่วไอศครีมต้นตัวผู้ เขาสั้นนิดเดียวครับ ประมาณคืบหนึ่งแค่นั้นเอง แต่เขาจะอวบอ้วนกว่า ความแตกต่างของทั้งสองเพศนะครับ วันนี้ก็จะมาลองชิมถั่วไอศครีมต้นตัวผู้ก่อนว่า รสชาติเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มแรกผมก็จะแกะเข้าไปก่อนนะครับ แกะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อในว่า ถั่วไอศครีมต้นตัวผู้เนี่ย เนื้อเขาเป็นแบบไหนนะฮะ โอ้เนื้อเขาเป็นสีขาว สีขาวเหมือนกับ ต้นตัวเมียครับ ลอกออกมาเลยนะฮะ นี่ครับ คือ ถั่วไอศครีม ต้นตัวผู้เนื้อเขาเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้ก็จะลองชิมดูนะครับ รสชาติเขาจะเป็นแบบไหน นี่เนื้อเขาก็เป็นสีขาว ปุยปุย หวาน หวานละมุนครับ รสชาติก็จะเหมือนกับ ถั่วไอศครีมต้นตัวเมียครับ แต่เหมือนกับว่าเม็ดเขายังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ สียังไม่เป็นสีดำ นี่เม็ดของเขาครับ อร่อยครับ ถั่วไอศครีม ผลไม้แปลก ที่มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกากลาง หาทานได้ครับ แต่อาจจะยากหน่อยเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยมีคนปลูกปลูกกันน้อย เวลาสั่งซื้อส่วนใหญ่เขาจะซื้อทางทางออนไลน์กัน ตามตลาดไม่มีขายครับ เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ